สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ผลไม้ที่ชอบกินตั้งแต่เด็กๆ ในที่สุดก็ จะได้กินแล้ว รอคอยมานานแสนนาน อันนี้เป็นต้นลูกหว้าที่เราไปถอนมาแล้วมาปลูกเอง คือนกเข้ามาปลูกไว้ในสวนเราเต็มไปหมด เราก็เลยจัดการถอนมาหนึ่งต้น คือต้องดมใบเขาก่อนนะจ๊ะ ใครที่ไม่รู้ เกี่ยวกับต้นลูกหว้าไปศึกษาดู และเราจะต้อง คือเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะ สำหรับมือใหม่หัดปลูก ไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับต้นลูกหว้า มันจะมีลูกเล็กลูกใหญ่ไง ต้นหว้า ต้นหว้า เรา สมหวังแล้ว สมหวังดังตั้งใจ ปลูกมานานมากเลย เนี่ยเราปีนขึ้นมาดู แล้วก็ตัดแต่งกิ่งใบ ออกบ้างบางส่วน กิ่งไหนที่ไม่มี ติดดอกออกผลเราก็ตัดเขาออก ถือว่าต้นสูงมากเลยนะเนี่ย จริงๆสูงกว่านี้เราตัด เดี๋ยวถ้าเกิดเขาหมด ออกผลจนหมดรุ่นเราก็จะตัดแต่งเขาจนกุดนะจ๊ะ เห็นที่เขาแตกออกมาสองง่ามไหมน่ะไอ้นั่นเราตัดแต่งจน เขาแทบจะกุดเลยแล้วเขาก็สูงโตขึ้นมาอีก แน่ ต้องอัดเก็บไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพอลูกสุกเราก็อัดขึ้นปกคลิปอีก เมื่อกี้กำลังจะอัดซะหน่อยแม่ล้มพอดีเลย โอ้หัวปูดเลย เดี๋ยว แม่ยังไม่ยอมไปหาหมอ รอดูอาการก่อน เนี่ยบอกแล้วปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวไม่ได้นะ เรานี่รีบลงเกือบล้มเหมือนกัน รีบลงจากบันได เกือบล้มเหมือนกัน ขาแม่เขาไม่มีแรง อ่ะลงแล้ว ขาแม่อ่อน เพราะฉะนั้นปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวไม่ได้แล้ว ต้องมีคนเฝ้า ต้องหาคนเฝ้าแม่ ถ้าจะต้องออกไปไหน สองคน อย่างวันที่7 เมษาก็ต้องไปเป็นเพื่อนเฮีย เพราะไม่มีคนขับรถ เพราะเฮียจะต้องใช้ ไปหาจักษุแพทย์ไง หมอจะต้องให้ยาขยายม่านตา ตรวจ เป็นต้อกระจก ป้าทุกคนต้องไปตรวจสุขภาพดวงตากันนะจ๊ะ บางทีเราอาจจะคิดว่ามันเป็นสายตาสั้นหรือยาวเพิ่มทำให้ตามัว จริงๆเราอาจจะเป็นต้อลมต้อเนื้อต้อกระจก ต้อหินก็ได้ ถ้าไม่ตรวจให้ละเอียดมันก็ไม่รู้ ร้านแว่นตาเอะอะอะไรก็นะ เปลี่ยนแว่นเปลี่ยนแว่นเปลี่ยนแว่นทั้งที่ เขาจะรู้หรือเปล่าเครื่องมือเขาไม่สามารถที่จะเจาะจงระบุได้ว่า เป็นต้อ หรือยังไง ใครมีความรู้ก็ช่วยมาตอบหน่อยแล้วกัน คือร้านแว่นตาน่ะเครื่องมือที่เขาตรวจวัดสายตาของเรา มันจะสามารถระบุได้ไหม ว่านอกจากสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงแล้ว มี โรคต้อลมต้อกระจกต้อหินอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าใครรู้ตอบด้วยนะจ๊ะ แต่ก็คง ไม่มีคำตอบเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลเอง <laughs> โอเค หนึ่งสมองสองมือทำชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะจ๊ะท่องเอาไว้ ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ดูแลสุขภาพ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดอายุไขกัน นะ เห็นปะที่เราตัดไว้แล้วเขาก็แตกออกมานี่ แตกมา ห้องของลูกสาวนี่ห้องของโฟร์นี่ห้องของโฟร์ ลูกสาวเรา แต่งงาน ไปเรียบร้อย แต่งงานกับคุณหมอ คุณหมอกำลังเรียนศัลยแพทย์หัวใจอยู่ ก็ไม่มีห่วงแล้วนู่นห้องของลูกสาวคนเล็ก เสียชีวิตไปแล้ว ตั้งแต่ปี52ก็ ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ดูแลสุขภาพให้ดีๆ รอวันหมดอายุไขกันนะจ๊ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วย ทุกช่องให้ความรู้ นี่เดี๋ยวอัดคลิปเก็บไว้แล้วก็ เดี๋ยวพอสุกก็อัดอีกทีหนึ่ง โอเค ไปแล้วเดี๋ยวไปดูแม่ก่อน แค่นี้นะ